สวัสดีจ้า อยู่กับพวกเรานะฮะ นิวนะฮะ
พลอยค่ะ
YouTube ช่องนี้นะฮะ ก่อนจะเริ่มการฝากกดไลค์ Subscribe กระดิ่งติดตามนะฮะ ฝาก Facebook TikTok Twitter นะฮะแฮชแท็กฝากไปที่ติ่งติงติงคุณ และวันนี้สำคัญมาก ๆ ฝากแฮชแท็กไปที่ Love Syndrome ปะมึ ฮี ฮี ใครทำอะไรที่ไหนทำอะไรกับบอกมา
ไม่ใช่
เราอยู่ที่ไหนจ๊ะน้องพลอย
วันนี้เราอยู่ที่ชั้น 5 ค่ะ พารากอนฮอลล์เรามาที่งาน
ไทยคอมิกคอน 2022 เย่มือ ที่เห็นบรรยากาศอยู่นั้น มีรถแบทแมนอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย มันจะมาขี่มอเตอร์ไซค์แบทแมนไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ตรงนี้ไง
ด้วยความที่เรานั้นเคยทำ teaser
แล้ว teaser เนี่ยได้รับผลตอบรับอย่างล้นหลาม
นะนั่นก็คือซีรีส์ Love Syndrome รักโคตรๆโหดอย่างมึง
เย้
นะ Love Syndrome 3 นะฮะแล้วเป็นถามหาพีเอฟไงผู้จัดนะฮะว่าอยากจะมาคุยกับน้องๆนักแสดงได้ไหมว่าเออมีความรู้สึกอย่างไรเพราะว่าเราไปไม่ทันจริงๆตกรถมันก่อนนะเขามีไปเจอกัน
เขามีไปกองเราตกรถไงเราก็เลยแบบว่า นิดนึงได้ไหมอยากพูดอยากคุยเราก็เลยได้รับเกียรติแล้วก็ได้รับอนุญาตให้มาซิกแซกหลังเวทีวันนี้พี่เน
ก็เลยจะมาขอ ล้วงลึก <laughs> ให้ทำความรู้จักแล้วกันนะฮะกับน้องๆนักแสดงแล้วก็คอนเซปต์ซีรีส์สั้นๆ แล้วกันเนอะว่าเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในช่วง pre production ไม่ใช่สิเขาถ่ายทำไปแล้วก็กำลังจะปิดแล้ว นะว่าจะมีความเป็นมาอย่างไรและมีอะไรน่าติดตามอย่างไร
มีความเคลื่อนไหวไหมใกล้จะได้ on air กันหรือยังนะซีรีส์เรื่องนี้นะคะ
ไปกันเลยจ้ะ สวัสดีทุกคนฮะ สวัสดีฮะน้องๆฮะ สวัสดีฮะ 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับเอาแนะนำตัวเลยฮะ ชื่ออะไรฮะ
ครับ สวัสดีครับ ตั๊ดทศวรรษนะครับ รับบทเป็นนีนครับ
ผมต้องอยู่ตรงนี้ครับผมก๊กครับผมรับบทเป็นนิกครับผม
บิวนรงค์เดชกุลกิติชัยครับ รับบทเป็นพีครับ
อาร์ตินวิพัฒน์ครับผม รับบทเป็นเกียร์ครับผม
ครับผมลอสซี่นะครับรับบทนายครับ
สวัสดีครับหลงลีนะครับ รับบทเป็นเดย์ครับผม
สวัสดีครับแฟรงค์นะครับรับบทเป็นอิดครับ
ฮาร์ทนะครับรับบทเป็นนันครับบริสกีนะครับรับบทเป็นบอลครับ
ผมนนท์นะครับรับบทเป็นแม็กครับ พอดีเขายึดไมค์ให้ผมแล้วกับรายการติ่งติงติงเป็นช่วงสัมภาษณ์นักแสดงครับผม ไม่ใช่ของนี้ของตรงนู้นครับผมของคนขาวๆนี้เขาถามว่าเดกับอิดเป็นยังไงบ้างในกองและไอชีวิตสัมพันธ์ระหว่างหลงกับแฟรงค์เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับทั้งเดอิดแล้วก็หลงแฟรงค์เลยนะ
คือเรื่องนี้เนี่ยหยิบภาค 3 มาทำก็ความสัมพันธ์มันก็รักกันมาประมาณ
3 ปี 3 ปีแล้ว
ปี2-3 ปีแล้ว ภาค3เนี่ยคือเดย์เนี่ยความทรงจำหายไปครับอิดเนี่ยต้องทำยังไงก็ได้ให้เดย์เนี่ยความทรงจำกลับมา
ใช่ครับก็คือเดย์ความจำเสื่อม ความรักที่มีกับอิดในระยะ 3 ปีคือหายไปหมดเลยอิดต้องเลยทำทุกวิถีทางให้เดย์จำให้ได้ครับผม และส่วนความสัมพันธ์เราหลงและแฟรงค์นะครับ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าเราเป็นคู่ buddy ที่ค่อนข้างรู้ใจกันเกือบไปทุกเรื่องเลย ไม่ว่าเรื่องดีหรือเรื่องร้ายแต่สามารถเราจะรู้ใจในการรู้ที่ว่าเรื่องร้ายๆมากกว่า
มันแบบว่าไลฟ์สไตล์
ไลฟ์สไตล์คล้ายกันครับอะไรที่เราชอบหรือไม่ชอบเราจะรู้กัน
ใช่ เออเหมือนมันชอบอะไรเหมือนกัน
เราชอบอะไรเหมือนกันและไม่ชอบอะไรก็เหมือนกันด้วยครับผม
ใช่
ซึ่งเราจะรู้ด้วยว่า ไอเนี่ยไม่ชอบแบบเราเราก็จะไม่ทำแบบนี้
ใช่
และไอเนี่ยก็จะรู้ว่าเราไม่ชอบแบบนี้มันก็จะไม่ทำเราเลยไม่เคยทะเลาะกันเลย
ครับ แต่แม่อยู่ไปนาน
ไม่แน่ไม่แน่ ตอนนี้ก็ได้
เอาตีมา
เอาปะล่ะ
นักมวยก็ไม่กลัว
เฮ้ย
ซึ่งพอเราได้รับโปรเจกต์นี้มาเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันกดดันมากๆ เพราะว่าด้วยฐานแฟนคลับที่เขามีอยู่แล้ว และมีคนที่อ่านนวนิยายเรื่องนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันท้าทายกับทีมงาน แล้วก็ท้าทายผู้กำกับเองโปรดิวเซอร์เองเนี่ยคือเราจะเล่ายังไงออกมาให้โดนใจผู้ชมที่เป็นทั้งผู้ชมใหม่ที่เป็นผู้ชมของซีรีส์แล้วก็ภาพในจินตนาการในหัวของคนที่เขาอ่าน นะครับในนวนิยายเรื่องนี้แต่สุดท้ายเนี่ยพอเราปล่อย pilot ออกไปแล้วเนี่ยก็ได้รับ feedback ค่อนข้างดีกลับมานะครับ
ซีรีส์เรื่อง Love Syndrome รักโคตร3เนี่ย ก็ถ่ายได้ประมาณ 80%แล้วใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่คิวเอง ก็จะมี character ที่ ขี้หึงเอาแต่ใจนะครับ เวลาเดย์เนี่ยเขาทำอะไรไม่ถูกใจหรือผิดสัญญาเนี่ยอิดก็จะโกรธแล้วก็โมโหหนักมากเลยครับ แล้วก็อิดเนี่ยเป็นคนชอบกินเค้กครับ
ต้องกินให้ได้
ใช่ครับต้องกินให้ได้ครับ ถ้าอยากดูใน teaser เนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าอิดคลั่งมากคลั่งเค้กสุดๆ
เดย์จะเป็นคนที่เมื่อก่อนเป็นมาเฟียมาก่อน ซึ่งก็ยังมีความเป็นมาเฟีย มีความขรึมมีความโหดในด้านร้ายๆครับผม แล้วเดย์จะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยคุยกับใคร นอกจากอิดคนเดียวแล้วก็น้องชาย
คนดีใจใช่ไหมเนี่ย
ใช่ควรดีใจนะครับ แล้วก็ถึงเห็นว่าเดย์จะเป็นมาเฟีย แต่ว่าก็ยังมีความตามใจแฟนที่แบบตามใจไปซะทุกเรื่องจนตัวเองเกิดเรื่องนะครับผม
เรื่องอย่างที่เราเห็นก็หมดสติไปความจำหาย
ใช่ครับ
ยากไหมฮะเล่นอะไรพวกนี้ความจำหรือว่า สับสนอะไรพวกนี้
ผมจำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้แล้วลืมเลย
กลับมาก่อนลงกลับมาก่อนเอาเดย์ออกไปก่อน
ทำไมเราถึงจะต้องติดตามซีรีส์เรื่องนี้ฮะความแซ่บหรือว่าความน่าสนใจอยู่ตรงไหนฮะคู่เราเอาคู่เรา
เอาจริงๆนี่คือซีรีส์เรื่องนี้นี่มีครบทุกรสเลยดีกว่าเอาจริงๆมันมีทั้งแบบแซ่บนะ
แซบแซบก่อนเลยแซบมาอันดับหนึ่ง
ใช่ความน่ารัก
ความน่ารัก
เอ้ย moment กันที่แบบเราเขินกันอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยคนที่จำไม่ได้เอ้ยแต่มันความรู้สึกของเดย์มันรู้สึกไปว่าเอ้ยเราเคยทำแบบนี้กับใคร
เป็นเรื่องที่ดำเนินด้วยความรู้สึก ครับผม
มีตัวอย่างให้ดูไหมสั้นๆทีหนึ่ง
ตัวอย่าง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ได้ไหม
มัน
ไม่ได้ไม่ได้ อย่าดีกว่า
อย่าดีกว่าเก็บไว้เก็บไว้ก่อน
ใช่ครับครับผมก็ฝากช่องทางการติดตามของผมด้วยนะครับ ก็มี IG นะครับ frank_ธนสรันนะครับผมแล้วก็มี Facebook นะครับธนสรันซ้ำทองไหลครับผม YouTube ด้วยนะครับ What the Frank นะครับผมฝากไว้ด้วยครับ
เดี๋ยวตามไปดูฮะ
ครับ
underscore หลงลีเซเว่นครับอ่านว่า underscore longlee แล้วก็เลข7ครับผม
ครับ
ไป IG
ตามกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ฝากซีรีส์เรื่อง Love Syndrome แล้วก็โคตร3ด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณฮะน้อง
ขอบคุณครับ
พี่เนี่ยผิดหวังในความรักครับ แล้วก็พร้อมจะเผาผลาญทุกอย่างแบบกูไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ๆเหมือนตัวเราไหม
นิดนึงแล้วกัน <laughs> เวลาโมโหแบบสุดๆเนี่ยอาจจะมีบ้าง
แต่น้องดูน่ารักมากไม่ดูไม่น่าโมโหอะไรเท่าไหร่เลย
ต้องลองไปดูเอาเองครับ
ระเบิดได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
เป็น feel แอบรักนายเอกของเราก็คืออิดนั่นเองครับผมก็
เหรอ
ไม่แย่งครับ แต่ว่าเรายอมเป็น friend zone ครับ เราแบบรักแบบรักเพื่อน อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแต่ก็ไม่ห่วงเพราะห่วงไม่ได้ครับ ภาค 3 เป็นไทม์ไลน์ที่บอลเนี่ยเป็นเพื่อนกับอิดได้จริง ๆ แล้ว เราผ่านช่วงอาจจะแบบมีจึกมี hurt แต่ว่าตอนนี้เราแบบยินดีที่จะเป็นเพื่อนเราอยากช่วยเหลือเราอยู่ข้างๆ ยอมที่จะเป็นเพื่อนดีกว่าไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเลยในชีวิตอะไรเงี้ยครับใช่
สวนทางกันมากเลย
ร้ายคนหนึ่ง
คนหนึ่งรัก
ตัวละครนี้มีความแตกต่างอะไรกับตัวเราไหมฮะ
ก็คล้ายๆครับ แต่ว่าตัวละครอาจจะดีเกินแบบเกินไปจากมนุษย์ มันดูเป็น
เทาเหรอเรา
เทาๆครับเทาๆเทาๆอันนี้เทาหรือดำครับ
อันนี้ถ้าตัวละครนี้น่าจะดำเลยนะครับ แล้วตอนหลังค่อยเปลี่ยนเป็นขาว
อ๋อ
ครับ
หรือเปล่าสำหรับตัวพีเองนะครับ ในเรื่องนี้คือแบบบรรยากาศมันจะเป็นแบบค่อนข้างทางลบอย่างเดียวเลยคือวันนี้มีถ่ายเนี่ยใช่
ทางลบโอ้โหต้องมาตะโกนเลยเลยยังไง
ตื่นเช้ามานี่ต้องแบบบิวอารมณ์แบบหน้ามุ้ยไปเลยแบบเฮ้ยวันนี้ต้อง
เกรี้ยวกราด
ไอเดย์ไออิดมึงนะมึงอะไรคือแบบมันจะไม่ค่อยมีเชิงบวกมันจะมีเชิงบวกแบบเล็กๆน้อยๆบ้างครับแต่ว่าแบบส่วนใหญ่จะมาแบบ feel down อย่างเดียวเลยครับก็จะต่อยตีเป็นซะส่วนใหญ่ครับในเรื่อง
การเข้าตัวละครของบอลเนี่ยก็จะเป็น feel แบบมีอะไรก็เอามาให้มีอะไรก็นึกถึงโทรหาคิดถึงหรือว่าแบบเป็นห่วงนะไม่สบายหรือเปล่าเอายาไปให้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็น feel แบบ ไมโครเวฟไมโครเวฟอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ แต่ว่าผู้กำกับเราเนี่ยกำลังชงอยู่ครับชงให้ไมโครเวฟกับเตาเผามาปิ๊งรักสลับขั้วกันอยู่ครับ
ฝากซีรีส์ด้วยนะครับบิวรับบทเป็นพีนะครับรักโคตรๆโหดอย่างมึง3ครับผม
ฝากบอลด้วยนะครับอยู่ในรักโคตรๆโหดอย่างมึง3แล้วก็อาจจะมีรักโคตรๆ The Beginning ต่อด้วยนะครับเรา spoil ไปปะ spoil ไปปะ เอาไม่ได้เหรอโอเคครับก็เราติดตามกันไว้ครับแล้วก็ติดตาม character ของทุกคู่เลยนะครับทุกคนทำ character ของตัวเองทำการบ้านได้ดีมากๆครับแล้วก็ทีมงานผู้กำกับผู้จัดตั้งใจทำทุกๆฝ่ายครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ไนท์เนี่ยเป็นคนที่ในเรื่องเนี่ยมีเหตุผลมากๆเลยก็เป็นเด็กที่สุดเลยนะในเรื่องแต่ว่ามีความคิดที่โตกว่าเพื่อนโตกับพี่ๆทั้งหมดเลยเพราะว่าเราเจออะไรมาเยอะแล้วภาคหนึ่งเนี่ยเราโดนเกียร์ แล้วก็หนีไปอยู่อังกฤษกับพี่ของเราใช่พี่เดย์แล้วเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างแล้วก็เปลี่ยนความคิดตัวเองเป็นความคิดที่โตขึ้นความคิดที่มีเหตุผลมากขึ้น
ก็โดย character ของ เกียร์จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เป็นคนที่เคยโหดมาก่อน แล้วพอมาในเรื่องนี้ปุ๊บมันเหมือนเวลาเราทำ mission อะไรบางอย่างแล้วแบบเราอยากจีบ คนที่เราเคยแบบคิดจะทำร้ายเขาในวันหนึ่งที่เราได้ใจเขามาครองเนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราจะไม่อยากทำอะไรแม้แต่การพูดเราก็ต้องพูดเพราะๆกับเขาการแบบเอาง่ายๆคือเราไม่อยากให้เกิดเรื่องร้ายๆกับเขาอีกได้เป็นแฟนแล้วก็อยากดูแลอะไรเงี้ยโดย character เป็นแบบนี้คือรักแฟนมากแต่ในขณะเดียวกันก็คือยังไม่ทิ้งลายความแบบกวนบาทาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ครับในเรื่องก็จะเห็นความมุ้งมิ้งของเราแล้วก็ความกวนๆของผมที่แบบมีแบบกวนๆใส่อิดบ้างใส่เดย์บ้างด้วยความที่เขาเป็นเพื่อนกับเราอะไรเงี้ยครับผม
ดูมีภูมิหลังเยอะเนาะ
ใช่
สองคนนี้
ใช่
ยากไหมฮะเล่นเป็น
ไนท์เนี่ยต้องคิดเยอะขึ้นเป็นคนมีเหตุผลมากขึ้น ห้ามใจร้อนกับทุกๆเรื่องต้องคิดตลอดเวลาว่าเฮ้ยที่เราจะพูดออกไปเนี่ย จะให้คนอื่นเขาคิดได้ยังไงจะต้องใช้คำพูดแบบไหนถึงคนอื่นจะเข้าใจในความหมายของเรา จะรู้สึกว่าในเรื่องเนี่ยที่ไนท์พูดอ่ะจะมีความหมายลึกซึ้งตลอดหมายถึงมีความหมายซ้อนตลอดว่าที่พูดไปเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไง
ถามว่าเล่นยากไหมยากครับเพราะโดยส่วนตัวแล้วผมได้รับเล่นซีรีส์วายเป็นเรื่องแรกด้วยใช่ครับเป็นเรื่องแรกของผมแต่ ลอสซี่คือเขาแบบปรมาจารย์แล้ว <laughs> เล่นมาหลายเรื่องครับด้วยความที่เป็นเรื่องแรกของเรามันก็จะมีความยากนะครับแล้วก็การที่เรามาเป็นเกียร์เนี่ยวันแรกที่เราได้รับบทเรารู้ character ปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกได้ว่ามันเหมือนสะท้อนเห็นความเป็นตัวเองอยู่ในนั้นแบบเกือบเกือบ100%อ่ะอย่างเงี้ยประมาณ70%เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมก็เป็นคนที่แบบขี้เล่นกวนๆอะไรเงี้ยใครอยู่ด้วยก็อยากให้เขายิ้มอยู่ตลอดได้มีความสุขอยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับยากมากไหมก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถเพราะว่านี่คู่ของผมเขาดีครับเวลาเขาแบบอยู่ประกบคู่กันเล่นแต่ละทีอะไรเงี้ยครับ
ชมตลอด
<laughs>
ดียังไง
เขาก็จะส่งคอยสอนแบบบางทีอารมณ์แบบ scene love scene
ยังไงยังไงดี
love scene อะไรเงี้ยเขาก็จะส่งประมาณว่าเฮ้ยพี่
ต้องทำแบบนู้นแบบนี้นะเอออะไรประมาณนี้เรา
<laughs> ให้น้องสอนพี่
เราจะจูบกันแบบไหนเอ้ย
ใครสอนใครน้องสอนพี่
แต่สุดท้ายแล้วพอมันถึงจุดจุดหนึ่งเราจะรู้กันเองว่าถ้า
ฮะ
อ่า
เราคิดว่าคนเนี้ยคือแฟนเราจริงๆ
อ๋อฮะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นเราจะไม่ต้องถามใครเลย
เราก้าวผ่านจุดนั้นไปแล้วใช่ไหม
ก้าวแล้ว
ครับ
เขิน เกือบจะจบแล้ว
ในกองสนุกมาก <laughs> สนุกมากเลยเป็นกองที่เป็นกันเองมากเป็นเหมือนครอบครัวเลยอ่ะแล้วนั่งกินข้าวด้วยกันตอนมื้อกลางวันระหว่างพักกองมื้อเย็นอะไรเงี้ยเราก็จะแลกเปลี่ยนพูดคุยในเรื่องต่างๆ ที่ทุกคนในผ่านเจอมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เคยถ่ายเรื่องที่แล้วบ้างประสบการณ์ชีวิตบ้างไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างอะไรเงี้ยมันเป็นครอบครัวหนึ่งครอบครัวหนึ่งเลยแล้วเรารู้สึกว่ามันผูกพันมากๆ
ใช่
แล้วมันใกล้จะปิดกล้องแล้วเรารู้สึกว่า
เนาะใจหาย
ใจหายที่เราจะไม่ได้ไปเจอทุกๆคนแล้ว
เป็นแฟนเขา ไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้เจอ ผูกพันกันไหมฮะ
ใช่ผูกพันมาก
ผูกพันครับ
ประมาณ
ผูกพันมาก
ผูกพัน
ทั้งเรื่อง
ก็ต้องบอกว่าใจหายครับอีก 2-3 คิวเราก็จะปิดกล้องแล้วเพราะฉะนั้นก็
ใช่
เราอยู่ด้วยกันมาตลอดแล้วบรรยากาศในกองวัฒนธรรมที่อยู่ในกองเนี่ยโดยความที่น้องเราเชื่อว่าเป็นครอบครัวเราถ่ายกันด้วยแบบบางทีเราก็ไปช่วยพี่ตากล้องยกของบ้างอะไรเงี้ยคือทุกคน
ใช่ครับ เออ ครอบครัวกัน
ช่วยกันทีม prop ทีมนักแสดงทีมพี่ๆที่เป็นสวัสดิการทุกอย่างทุกคนดูแลกันหมดเลยทางพี่เอฟป้าต้อก็
อ่า
support เราดีมากๆครับ
ฮะ
ใช่ถือว่ามีความสุขครับอบอุ่นมากๆครับกองนี้
สุดท้ายนี้ก็ฝากผลงานเนาะ
ฝากติดตาม Love Syndrome รักโคตรโคตร3ด้วยนะครับ ทางช่อง 3 HD กลางเดือนมกราคมนี้นะครับผมก็ฝากพวกเราสองคนเกียร์ไนท์แล้วก็ฝากนักแสดงทุกๆคนด้วยนะครับ
ก็เหมือนอย่างที่
พูดไป
คุณนายเขาบอกนะครับ ต้องบอกว่าทั้งทีม <laughs> ทั้งทีมผู้กำกับผู้จัดละครนักแสดงทุกคนนะครับทีมงานทุกคนตั้งใจทำมากๆก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับพี่ๆที่ติดตามซีรีส์ของเรื่องของพวกเราอยู่แล้วเนี่ยอยากจะให้ลองเปิดใจ
มาก อืม
ครับว่าบทที่พวกเราได้รับมันอาจจะเหมือนหรือคล้ายหรือแตกต่างจากความเป็นในนวนิยายแต่อย่างน้อยก็อยากให้ทุกคนได้เปิดใจรับเกียร์ไนท์ลองดูว่าถ้าลอสซี่กับอาร์ตมาลองเป็นเกียร์กับไนท์ดูมันอาจจะมีความอบอุ่นที่แบบแตกต่างแสดงความรักออกมาที่แตกต่างจากในนวนิยายยังไงก็ฝากของซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ
ใช่
Love Syndrome The Series ครับแล้วก็โคตรโหดอย่างมึง3นะครับ
ครับผม
อุ้ยคู่ที่ดีคู่ที่ซื้อ
ขอบคุณมากครับ
ก็ฝากผลงานอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงเป็นซีรีส์เรื่องอื่นก็ติดตามที่ IG ROSSINDK นะครับ Rossi NDK ครับ
ครับผมก็สำหรับผมแล้วจริงๆแล้วผมเป็นนักร้องด้วย ก็ฝากเพลงด้วยแล้วกันนะครับ มีหลายๆเพลงใน YouTube ครับผม ใน JOOX Music ก็มี
ช่องอะไรฮะ
YouTube ช่อง Art ตินวิพัฒน์ครับผม art.tinwiphat IG ก็ชื่อเหมือนกันครับผม เร็วๆนี้มีผลงานเพลงใหม่ด้วย เดี๋ยวจะปล่อยเร็วๆนี้ครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณน้องๆนะฮะ
ขอบคุณมากๆครับ
บ๊ายบาย
พบกับช่วงติ่งติงติงเลยครับผม ยังไงอะ อ๋อ ติงติงเนี่ยเหรอ
เป็นยังไงบ้างฮะที่ผ่านมาร่วมงานกันสำหรับคู่เราความรู้สึก
จริงๆได้
จริงๆหน่อยนะ
มีการแบบบีบข้างๆว่ะ ฉันชอบความแบบพายกระซิบข้างๆมาก
พอเรารู้ว่าเราเล่นคู่กับเขาเราก็จะมีเกรงๆนิดนึงเพราะว่าเรายังไม่รู้จักกันแต่พอทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยก็รู้ว่าเขาเป็นคนน่ารักคนหนึ่งแล้วก็ใจดีครับเวลาปรึกษาอะไรเงี้ยเขาก็ให้คำปรึกษาได้ดี แต่ว่าก็จะไม่ค่อยชอบตอบแชทเท่าไหร่ จริง ๆเขาอะชอบพูดว่าผมอะไม่ตอบแชทแต่เขาไม่ตอบแชทผม
จริงคือเขาไม่ตอบคุณ
ใช่เขาไม่ตอบแชทผม
แต่คุณบนเวทีเมื่อสักครู่นี้คุณบอกว่าเขาไม่ตอบคุณ
ใช่คุณเขาไม่ค่อยตอบผมเขาชอบดองผมคือเขาผมเห็นแล้วแหละว่ามันเด้งมาในโทรศัพท์แล้วมันก็เก็บ
ความจริงคืออะไรไม่รู้
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมเห็นคุณอยู่
วอนสื่อช่วยผมด้วยนะครับผม save ตัดครับผมเขามีความเป็น professional นะครับในการแสดงพอถึงบทที่จะต้องเข้าก็จากเล่นก็กลับมาจริงจังเลย ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยเก่ง แล้วก็พอ เราสนิทกันมากขึ้นเราก็รู้สึกว่า พูดได้ว่า <laughs> ก็รู้สึกว่าชอบในตัวเขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็
ไม่ได้ว่าอะไร
แล้วคุณล่ะครับแล้วคุณรู้สึกไงกับผมบ้าง
ผมอะ
ชอบผมบ้างไหมครับ
ชอบสิคุณไอ้เดี๋ยว <laughs> ทางข้างๆเป็นอะไรครับ เป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า
หนอนชัย
อ๋อหนอนชัยขออนุญาตคีบหนอนออกมาหน่อยครับ
ออกจากหนอนฉันชอบเขาไหมตอบ
ตาตอบ
ชอบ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 ทำไม
ต่อครับ
ก็ชอบเพราะว่าจริงๆเห็นตั้งแต่ตอนที่เห็นตั้งแต่วันที่ fitting วัน fitting เราเจอกันวันแรกก็เอ้ย เจ้าเด็กคนนี้
เจ้าเด็กคนนี้
พอเวลาเราชอบเราจะไม่ค่อยแบบไปอยู่ใกล้ขนาดนั้นครับผมเราก็จะไปอยู่กับคนอื่นแล้วก็แอบมองเขาไกลๆดูว่าแบบมันเป็นยังไงบ้าง
อันนี้พูดจริงใช่ปะ
ทำไม
หรือว่า
อะไร
จริงว่าอันนี้พูดจริงวะ
เออที่พูดจริงๆก็วันนั้นกูคุยกับมึงว่าไม่ล่ะก็ไม่ค่อยมาละแอบดูก่อนว่าแบบมันนิสัยแบบไหนบ้างก็เลยอ๋อค่อยเข้าหาอีกทีหนึ่ง
จริงๆก็เขินก็ไม่กล้าเข้าเหมือนกันนะเพราะรู้ความรู้สึกว่า
ต้องเล่นคู่กัน
เป็นลูกเล่นคู่กันแล้วทีนี้ก็มีความรู้สึกว่า แบบโก้เป็นตัวป๊อปอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวแบบเป็นตัวพูดไงไม่รู้ว่าเป็น character จริงหรือว่าเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยความรู้สึกเอ้ยเอาไงดีวะก็เขินๆด้วยอะไรเงี้ยแต่พอมารู้จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เลยโดยสิ้นเชิง
<laughs> คือเป็นนิกก็จะเป็นอีกแบบนึงไงแต่พอเป็นแบบเป็นก๊กมันจะแบบค่อนข้างซีเรียสในชีวิตเยอะนิดนึง
ครับต่อเลยฮะ
อะไรคุณคือเนื่องจากแล้วเนี่ยมันถ่ายนานคุณผมอยู่กับมันแทบจะทุกช่วงชีวิตของมันแล้วแหละตั้งแต่มันมาอยู่กรุงเทพ อะไรไม่จริง
เป็นยุงไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ตั้งแต่เป็นยุงแล้วนะจะบอกเปรียบเทียบว่าแต่เป็นลูกน้ำเป็นลูกออสมาเป็นแบบตัวโม่งแล้วก็แบบตอนนี้กลายเป็นยุงเรียบร้อยแล้วพร้อม
นานไป
พร้อมแพร่พันธุ์ไข้เลือดออก ก็เห็นมันมาตั้งแต่แบบเด็กต่างจังหวัดคนนึงเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ มีแฟนต่างๆอ๋อเหรอมีเขา
มีเขา
อะไรครับ
เป็นแฟนกันเหรอ
อะไรเปล่าเด็กนี่กับนิกเป็นแฟนกัน
ในเรื่อง
ได้ก็ได้ฮะ
จ้ะดีใจที่ได้เล่นคู่กับมันครับเฮ้ยน้องเป็น professional มากนะเผื่อใครไม่รู้เรื่องนี้เรื่องซีรีส์เรื่องแรกของตั๊ดเลยนะ
จากด้วยครับจริงแล้วก็มีความกดดันนิดนึงนะเพราะว่าทุกคนคือเขาเล่นซีรีส์กันมาหมดแล้วเหมือนเขามีประสบการณ์ด้านการแสดงมาแล้วตอนได้บทก็รู้สึกกดดันนิดนึงก็ต้องทำการบ้านหนักไปอ่านทั้งภาคแรกมาก่อนว่าพื้นฐานตัวละครเราเป็นยังไงแล้วก็ทำการบ้านมาว่าเราจะมาเจอกับเขาเนี่ยเราจะต้องเล่นยังไงให้มันเคมีมันเข้ากันแล้วแบบไปกันได้อะไรเงี้ยทำงานร่วมกันได้แล้วออกมาได้ดีด้วยอะไรเงี้ยก็ทำการบ้านหนักนิดนึงครับ
อันนี้พูดจริงๆว่าทำการบ้านหนักด้วยเพราะว่าเราก็ถึงขนาดไปคุยกับพี่หญิงยอนนิมผู้เป็นผู้ประพันธ์เรื่องของ Love Syndrome รักโคตรๆทั้งภาค1ภาค2ภาค3เลยก็ research ว่าแบบนิกเป็นคนแบบไหนเกิดอะไรขึ้นบ้างกับชีวิตของเขาจนทำให้เขามีสภาพที่แบบร่าเริงแจ่มใสแบบเนี้ยซึ่งจริงๆแล้วทำไมถึงร่าเริงเพราะมันเป็นเกราะบางอย่างของชีวิตของเขาซึ่งต้องไปดูในเรื่องนะครับว่าจะเป็นแบบไหนสำหรับผู้ปกป้องเกราะของผมก็อยู่ตรงนี้ก็คือนีนนั่นเอง
เขาเต้นจะเป็นอยู่ไหมไม่ต้องนะ
นอกจากการที่เราทำการบ้านอย่างหนักคู่ของเรามีส่วนช่วยในการถ่ายทำยังไงบ้าง
เอ้ยไอตอนทำการบ้านอ่ะไม่ได้ทำคนเดียวด้วยนะทำด้วยกันคือมัน เพราะมันเป็นงานกลุ่มอารมณ์แบบเหมือนงานกลุ่มอ่ะ
ใช่ใช่แชร์ไงแชร์
จริงมีคำถามแบบเอ้ยทำไมนีต้องไปอังกฤษวะเอ้ยทำไมนีมาเข้ามาพังกระจกตอนนี้วะซึ่งเป็นเนื้อหาของภาคปฐมบทหมดเลย
ครับคือภาค3แบบ story ของในเรื่องของตัวละครน่ะน้อยมากก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องกลับไปอ่านภาคแรกซึ่งเราก็เลยจะถามกันตลอดว่าเอ้ยอ่านถึงไหนแล้วอ่านถึงนี่ยังอ่านถึงนี่ยังทำไมมันอย่างนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้ว
ใช่
แบบถามกันตลอดส่งการบ้านกันตลอดอะไรเงี้ยครับ
ครับผมอย่าลืมติดตามนะครับ Love Syndrome รักโคตรๆโหดอย่างมึง3นะครับ
ฝากด้วยครับ
เป็นกำลังใจให้แน่
ฝากร้านฝากงานจนจบเลยว่ะนั่นคือรายการติ่งติงติงนะครับผมเย้ ไม่มีใช่ไหม <laughs> กูเซ็ตผมมา <laughs> เออเซ็ตนานนะเซ็ตนานนะ มึงแล้วคือแบบ
ผมบางหมด
เดี๋ยวผมมันยวบไง เขาอุตส่าห์ใดมาตั้งนานอ่ะ
โทษ
แม็กจะเป็นลูกคุณหนูครับที่แบบว่าใช้ชีวิตติดสบายติดหรูแบบยืนอยู่บนกองเงินกองทอง แล้วก็ใช้ชีวิตติดดินไม่เป็น แต่ว่าเกิดเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะ รุนแรง
เดี๋ยวแนะนำฝั่งนันก่อน คือตรงข้ามกันเลยครับนันเนี่ยจะเป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาเองเป็นเจ้าของสนามแข่งรถ เป็นเด็กที่กำพร้าพ่อช่วงหนึ่งตั้งแต่แบบอายุ 18 ใช่ไหมครับ ก็เลยทำให้นันเนี่ยเป็นคนที่พยายาม สร้างตัวเองอยู่แบบสมถะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเพราะเขาต้องรับผิดชอบเองทุกอย่างคราวนี้มันจะต่างกับแม็กโดยสิ้นเชิงเพราะแม็กก็จะเป็นแบบลูกคุณหนูที่ยังแบบรูดบัตรเครดิต unlimited อยู่ ถือแบบ black card อะไรอย่างงี้คราวเนี้ยเรื่องราวมันก็เลยเกิดขึ้นตอนที่พอทั้งสองคนเจอกันเนี่ย นันเนี่ยก็จะมีความที่อยากจะเปลี่ยนเขา ให้แบบลงมาติดดินบ้างใช่ไม่ใช่อะไร เพราะว่าจริงๆลึกๆเนี่ยแอบชอบ แต่กลัวว่าแบบถ้าเขาเป็นดอกฟ้าเราเป็นหมาวัดมันจะไม่มีวันเป็นไปได้
คว้าไม่ถึง
ใช่
แต่วิธีการของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ
รุนแรง
รุนแรงสักนิดนึง
เกินใจ
ไม่นิดนึง
ของคนจะทน
โอ้โห เวลาที่แม็กเนี่ยทำอะไรไม่ดีงั้นนั้นก็คือแบบลงมือแบบว่าไม่ใช่คำพูดเลยแต่ใช้การกระทำแทนทั้งหมด
ใช่คือมุมหนึ่งก็คือเราเนี่ยกลัวว่าเราจะเสียเขาไป ซึ่งวิธีที่เราจะยื้อเขาไว้ ถ้าเรายื้อเราเป็นคนไม่โรแมนติกไงก็เลยขังเขาไว้แทน ก็คือเขาก็จะจากเราไปไม่ได้
ผมบอกเลยครับว่าหลาย
ใช่
ๆคำอาจจะพูดยากนิดนึงผมเลยใช้เลือก โอ้โห พี่รู้ด้วยเหรอครับ
ยังไม่ได้ spoil เลยนะครับ ในเรื่องมีโซ่ด้วยครับ
โอ้ย อุ้ยมีโซ่คู่นี้มีโซ่
เดี๋ยวต้องรอดูครับในเรื่องมีโซ่ด้วยครับ
ครับผม ว่าอย่างหนึ่งเลยความยากในการถ่ายทำเขาเรียกว่าเราไม่ได้ซ้อมกันเยอะถึงขนาดที่ว่ามันประมาณนี้เราเข้ากันไหมอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาปรับจูนอีกทีหนึ่งทำให้ซีนแรก ๆ ที่เราถ่ายมันอาจจะยากสักนิดนึงครับ แต่ว่า
มุมคือมุมหนึ่งก็เป็นความสนุกครับ คือบางทีแบบการซ้อมเยอะก็ทำให้ช้ำแต่เราจะได้สิ่งที่สดใหม่ตลอดเวลา แล้วจริงๆก็ คือเป็นการทำงานที่ง่ายคือบังเอิญว่าต่างคนต่างแบบทำการบ้านกันมาประมาณหนึ่งพอมาถึงหน้างานทำให้เรา work กันต่อจากตรงที่ควรจะทำการบ้านมา
แล้วมันลิงก์กันได้ง่าย
ใช่ครับต่างคนต่างเอาตัวละครมา มันเลยทำให้พอมาเจอกับคู่ที่มันถูกเขียนไว้แล้วเราอ่านเรื่องราวมา มันเลยลิงก์กันไปในฐานะตัวละครครับ
เคมีเขาได้มากเลยอะเธออยู่ตรงเนี้ย
ส่วนตัวจริงก็กำลังพยายามหาเคมีกันอยู่ครับ
หมายถึงเคมี
พยายามหาเคมีไปถึงไหนแล้ว
โอ้โหหานานนะครับ
หานานอยู่ครับ
ไปหาที่ไหนดีกว่า
นั่นน่ะสิ
คือล่าสุดเลยซีนที่ไปถ่ายที่โกดัง
เป็นไงฮะ
ในนั้นน่ะไม่มีเขาอยู่ แต่เป็นซีนที่ผมจะต้องปะทะอารมณ์เยอะ
มีการสนทนาที่รุนแรงกับ
ใช่ครับ
ตัวละครหนึ่ง
ใช่แล้วคือพี่แฟรงค์ที่ผมต้องเข้าฉากด้วยเนี่ยคือเขาไม่ว่างเขาถ่ายฉากอื่นอยู่ ก็เลยแบบให้พี่ฮาร์ทนี่แหละ เป็นตัวโดนแทน
ก็เลยมาแบบซ้อมเป็นอีกให้
ซ้อมให้ใช่หลายหลายหลายบทก็คือเหมือนว่าลองถามเขาว่า ถ้าเราเข้าใจประมาณเนี้ยมันถูกต้องไหมอะไรเงี้ยเพราะเขาจะค่อนข้างรู้บทรู้ character ของตัวละครเนี่ยค่อนข้างละเอียดกว่าผม
ตลาด
สุดยอดครับ ก็ฝากซีรีส์นะครับ Love Syndrome รักโคตรๆโหดอย่างมึง3นะครับผม
แล้วก็ฝากคู่ของเราด้วยนะครับนันแม็กครับผม อาจจะไม่ได้ออกมาเยอะแต่ว่าออกมาแล้วตราตรึงครับผม
ซีดแน่นอนครับ
ขอบคุณน้องๆนะฮะ
ขอบคุณครับ
แค่เนาะโอเค
เธอ เราใช้พลังงานอะ เต็มหลอดอะ
ตอนนี้เหลือประมาณ5%
ซึ่งตอนออกมาไม่เต็มหลอดด้วย
เหี่ยว
เป็นครั้งแรกเลยที่วิ่งแบบวิ่งวิ่งรอบ โลกมีเท่าไหร่กูวิ่ง3รอบจ้ะ
คนนั้นก็เรียกคนนี้ก็เรียกวันนี้ถ้าวุ่นวายกับใครนะคะ
กราบ
จริงๆ
กราบประทานอภัยไว้เลย แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะฮะเธอเอ๋ย จากที่ตามหนงลีตามก๊กเลี้ยงมาจาก teaser
ตอนนี้โดนตกหมดทุกคนแล้วจ้า
น้องๆวันนี้น่ารักมาก
number one นะคะ
และน้องๆดีมากกับแฟนคลับเอ็นดู
ดูจากภาพข้างหลัง
บรรยากาศก็คือแบบน้องแบบรักทุกคน อยากให้มาติดตามกันไว้ก่อนจะเข้าไม่ถึงเธอ ตอนนี้ยังพอแบบจับต้องได้คุย
ใครที่มาเห็นติ่งติงคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมาจากเรื่องไหนยังไงกลับไปดูนะคะ เราทำไว้แล้ว React Teaser Official เนี่ยมันแซ่บ
นะฮะและใดๆจะเห็นได้ว่าในทุกบทสัมภาษณ์ของทุกคนนั้น มันแฝงไปด้วยความขนลุกขนพอง
เขินตัวบิดนะคนในกล้องและหลังกล้องก็เขินตัวบิด
หลายคนนะเขาต้องมาสนิทกันมารักกันเพราะซีรีส์เรื่องนี้เขาทำงานเรื่องนี้
ใช่แล้ว
เราสัมผัสได้ถึงแววตาที่เขาห่วงกันที่เขาแคร์กันเหลือเกินเธอ
เหมือนเขาอินไปแล้วเลยเป็นหนึ่งในชีวิตประจำวันไปแล้ว
นะฮะถ้าคิดว่าสิ่งเหล่านี้ที่เราทำอยู่และทุกคนได้ดูอยู่นั้น มันจิ้นนะฮะก็อย่าลืมนะฮะสนับสนุนอยู่กับพวกเรานะฮะฝากไลค์ Subscribe กระดิ่งติดตาม YouTube ช่องนี้ Oxygen Official นะฮะซึ่งจะมีติ่งติงติงอยู่ใน YouTube ช่องนี้นะฮะ Reaction จะเป็นนิวนอนดูนะจ๊ะถูกไหม
ใช่แล้ว
นะฮะแล้วก็ฝาก Facebook TikTok Twitter นะฮะแฮชแท็กครั้งนี้ก็เยอะหน่อย
ขึ้นอันนี้ฮะ
ฝากตามไม่ขึ้น ฝากตามน้องทุกคนเลยนะน่ารักหมดเลยทุกคน
น่ารักมากและไม่ใช่แค่นักแสดงที่เราเจอวันนี้นะยังมีนักแสดงอีกครับข้างเลยที่จะมาร่วมในซีรีส์เรื่องนี้บอกได้เลยว่าคุณภาพแน่นมาก
และน่ารักทุกคนนะอย่าลืมนะแล้วเจอกันใหม่กับติ่งติงติงที่จะตามไหม
ตามเดี๋ยวดูนะว่าเรื่องนี้จะมีอีเวนต์ไหนที่เราจะไปตามอีกเพราะได้ข่าวแว่วๆมาว่าเขาจะฉายจริงเนี่ยมกราปีหน้า
ก็แล้วเจอกันใหม่กับติ่งติงติงเอาทำท่าพร้อมกันติ่งติงติงไม่ได้นะวิ่งออกวิ่งออก